กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง กราบคารวะคุรุ ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางธมกร พลสุวรรณอายุหกสิบสองปีอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะคะเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี เจ็ดปีนะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นนักศึกษาวชชค่ะ เป็นผู้คบคุ้นนะคะสวนป่านาบุญเก้านะคะสุพรรณบุรีค่ะวันนี้ก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะเรื่องทุกข์หายฉับพลันนะคะค่ะก็เป็นผลจากเอ่อการที่เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมนะคะโดยใช้เอ่อ ยาเม็ดเสริมนะคะนะคะมามาปฏิบัตินะคะคือตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภานะคะหลังจากที่ เอ่อฉีดวัคซีนเข็มที่สี่นะคะนะคะก็จะมีอาการคือแขนเนี่ยค่ะมันจะมีเหมือนกับว่ามันตึงๆมันล้าๆนะคะ เพียงอย่างเดียวนะคะที่ว่ามีผลจากการฉีดฉีดวัคซีนในครั้งนั้นนะเป็นผลต่อเนื่องแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ตึงมากนะคะแต่เราก็จะรู้เพียงแต่ว่าเออมันขัดขัด ปรากฏว่าเมื่อสักสองวันสามวันที่แล้วนะคะนั้นนอนตกหมอน นะคะนอนตกหมอนเอ๊ะ มันจะปวดมากยิ่งขึ้นนะยกแขนแทบจะไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยเออนึกถึงนะคะการกัวซานะคะเราก็เลยได้ได้ได้เอาเนี่ย ไม้วิเศษอันนี้นะคะนะคะมาทำการกัวซานะคะโดยโดยเออเนี่ย ลากกดเนี่ยตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หลังหลังหูนะคะลงมาจนถึงบ่าและไล่ไปจนถึงแขนนะคะทำไปเรื่อยๆแต่เราก็จับจุดสังเกตว่าเออโอเคไอ้ตรงที่เราปวดมากที่สุดก็คือบริเวณตรงตรงนี้นะคะนะคะตรงต้นคอนะคะเราก็จะเน้นเน้นเน้นหน่อยนึงนะคะก็ฟังครูบรรยายด้วยนะคะแต่ตอน ส่งโรงเรียนเอ่ออะไรนะโรงเรียนของหนูนะคะตอนเช้าเราก็นั่งทำไปด้วยปรากฏว่าพอพอทำไปเสร็จปั๊บเชื่อไหมคะ ไม่นานนะคะไออาการที่เราตึงๆหรือปวดๆนี้มันหายไปฉับพลันเลยนะคะโอ้โหทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าเนี่ยผลจากที่ว่าเราเนี่ยได้ศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วก็เรานำมาปฏิบัติ นะคะก็ต้องขอขอบคุณแพทย์วิถีธรรมนะคะนะคะที่ได้เอ่อได้ชี้แนะนะคะนะคะแล้วก็เราก็นำมาปฏิบัตินะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอนะเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเป็นสมัยสมัยก่อนนะต้องไปหาหมอแล้วนะคะปวดปวดคอก็ต้องไปหาหมอแล้วแต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยนะคะทำให้ทุกเราหายไปทันทีเลยค่ะแล้วก็ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นนะคะว่านี่แหละนะสามารถที่จะช่วยเราแล้วก็เราเป็นหมอดูแลตัวเราเองได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่แอดเชิญขวัญค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนาค่ะพี่แอดจริงๆนี่แหละค่ะพลังจริงๆการที่มันมีหลายพลังนะคะพลังหนึ่งพลังคบแล้วก็เคารพมิตรดี เพราะมิตรดีคือยารักษาโรคในขณะที่เรากำลังฟังหมู่กำลังฟังธรรมอยู่นั่นแหละคือยารักษาโรคนะคะสองพอเราได้วัตถุได้ทำกัวซานะคะพลังใจที่เราสบายในการฟังในการทำเหตุแห่งวิมุตติห้าในการล้างกิเลสลดกิเลสมาบวกกับพลังวัตถุคือการกัวซานะคะ มันทำให้วิบากดีบวกกับอธิศีลอริยศีลเนี่ยดันโรคแล้วก็เรื่องร้ายออกมันก็เลยหายฉับพลันเห็นไหมมันมีพลังที่มองไม่เห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือใจที่เรากำลังลดกิเลสบวกกับพลังวัตถุแล้วก็เหตุการณ์ที่เรากำลังกลัวซามันเลยทำให้โรคหายฉับพลัน นี่แหละค่ะที่อาจารย์หมอเขียวสอนเรามานี่แหละเขาเรียกว่าดาบคู่สถานโลกันในการรักษาโรคแต่ต้องมีครบแล้วก็เคารพมิตรดีแล้วเราจะได้สิ่งนี้เราจะได้ยาที่แบบ ดันโรคออกได้เร็วแล้วก็แรงแบบมหัศจรรย์เหมือนที่ป้าแอดได้นะคะมันยังมีดีกว่านี้อีกป้าแอดสู้ไปเรื่อยๆนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ